ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ เป็นปรัชญาของโรงเรียนราษฎร์พัฒนา โรงเรียนราษฎร์พัฒนาตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สาม ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงเรียนที่อยู่ในเครือข่ายการจัดการศึกษาสังขะห้า ศรีบูรพา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม โรงเรียนราษฎร์พัฒนาเริ่มก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการอาคมเขียวสาคู และท่านรองผู้อำนวยการภาลิดาจันทร์สว่าง การจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนต้น มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ท่าน แยกเป็นสายบริหาร สอง คน ข้าราชการครู สิบเจ็ด คน พนักงานราชการ สอง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นปีการศึกษานี้จำนวน สามร้อยหก คน คำขวัญโรงเรียน เรียนดี มีวินัย น้ำใจนักกีฬา พัฒนาสังคม สีประจำโรงเรียน แดงน้ำเงิน อัตลักษณ์ เก็บออม เอกลักษณ์ เศรษฐกิจพอเพียง
ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนได้ดำเนินการในการจัดประชุมครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนประชุมผู้ปกครองและนักเรียน เพื่อดำเนินการในการบริหารจัดการ โดยมีการจัดทำคำสั่ง มอบหมายงานให้ครูและบุคลากร ดำเนินการในการจัดทำแผนปฏิบัติการ สารสนเทศ และมีมาตรการในการบริหารจัดการความเสี่ยง และการตรวจสอบภายใน สอง ด้านอาคารสถานที่ มีการบริหารจัดการด้านบริบทอาคาร โรงอาหาร พื้นที่ส่วนรวมของโรงเรียน ให้สะอาดปลอดภัย ตรวจสอบระบบไฟฟ้า การจัดห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์ในห้องเรียน สะอาดพร้อมใช้งาน ดำเนินการดูแลห้องน้ำ ห้องส้วม ระบบน้ำใช้เหมาะสม การจัดห้องสมุด ห้องปฏิบัติการ และแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ให้เป็นระบบพร้อมใช้งาน สาม ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนมีการดำเนินงาน บริหารจัดการธุรการชั้นเรียนเรียบร้อย มีการวิเคราะห์หลักสูตร พร้อมออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สู่สมรรถนะผู้เรียน ครูผู้สอนดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีตารางจัดกิจกรรม ครูจัดบริบทห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียน และมีการวัดประเมินผลตามสภาพจริง สี่ ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษาได้ทำโครงการพัฒนาส่งเสริม การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กำหนดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทั้งทักษะ สมรรถนะ และคุณลักษณะ ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยกระบวนการประชุม พัฒนาทางวิชาชีพ พี แอล ซี จัดระบบการประกันคุณภาพภายใน โดยการออกนิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ และมีการดำเนินงาน ดี พี เอ ของสถานศึกษา ด้านจุดเน้นนโยบายเร่งด่วน สพฐ Quick Policy สถานศึกษาได้น้อมนำราโชบายด้านการศึกษา ของรัชกาลที่สิบ จากการเรียนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โดยสร้างบรรยากาศการเรียนรู้เชิงรุก ฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ มีการวัดประเมินผลที่เหมาะสม ส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนทุกด้าน นอกจากนี้สถานศึกษายังส่งเสริมการสอนเพศวิถี และทักษะชีวิตในด้านต่างๆ พัฒนาสื่อ การจัดการศึกษา ส่งเสริมระบบแนะแนว และระบบการช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดการศึกษาสู่วิถีใหม่ เน้นการใช้ภาษาที่สองในโรงเรียน สเต็ม Education ส่งเสริมพหุปัญญา พัฒนา ทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน สร้างแรงบันดาลใจด้านดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา ศิลปะ เด็กปฐมวัยได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญารอบด้าน ผ่านแพลตฟอร์มด้านการจัดการศึกษา มีการพัฒนาเว็บไซต์ของสถานศึกษา มีการดำเนินการโรงเรียน สิ่งแวดล้อม มีกิจกรรมหนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม หนึ่งผลิตภัณฑ์ หนึ่งอาชีพ ที่ชัดเจน และสถานศึกษาได้แก้ไขปัญหาการอ่าน การเขียน ของนักเรียนทุกระดับอย่างต่อเนื่อง
โอ้โอยผมแค่อยากจะชวนไปที่หาดก็ตอนนี้ผมก็เหงาอยู่นี่นาแค่อยากจะเจอโอ้โอยเธอแค่ออกมาเจอกันได้เปล่าวะ baby ไม่ต้องกลัวผมไม่กัด โอ้โอยพาเธอลงดำน้ำไปดูปลา ดูปลาดาวมาน้ำและลงมาดาดีดาโอ้โอยให้น้ำมันฉลามนี่นาแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าฉลามน่ะชอบงับคุณส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามน่ะชอบงับคุณส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
เธอจะเป็นฉลามฉันจะเป็นทะเลเธอจะอยากโดนเปให้ได้เซชลาและถ้าอยากมีรักเธอก็ต้องมาทักอย่าเป็นคืนมาซัดเธอที่ริมชายหาดโอ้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 เธออันตรายฉันจะคอยดูแลไม่เธอต้องอับอายนั่งรอแต่เธออยู่ที่ริมหาดทรายถ้าเธออยากได้บ้านฉันก็พร้อมจะจ่ายฉันไม่ดูหรอกนะเธอลงทะเลนะเธอฉันก็โอเคแต่ sayว่า yes ก็แค่เปล่าฉันไม่ใส่หรอกนะกางเกงกางเกงนะเธอฉันพร้อมจะไปแต่ว่าฉันกลัวฉันจะออกข่าวโอเคนั่นมันฉลามและฉันก็ลองโอ้ยพูดมาอีกสามกินเจไม่กินหูฉลามอยากจะขอเรียกแกพี่บอลเป้ได้เปล่า
ฉลามน่ะชอบงับคุณส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามน่ะชอบงับคุณส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามน่ะชอบงับคุณส่วนผมน่ะช บคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มอง ก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย